คือหวานเย็นแต่เพราะข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักสะท้อนตัวฉันแค่ไม่คิดรู้เธอมาลองยิ้มเท่านี้ฉันก็สุขใจ ความรัก ของเรา มันมี ไม่เท่ากัน ฉันว่าเราก็ควรต้องยอม รับมัน
คำว่าโยกย้ายส่ายสะโพกมานานมากแล้วพี่
<laughs> เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับที่อบอวลไปด้วยความสนุกแล้วก็อบอุ่นในเวลาเดียวกันนะครับกับ
<laughs>
MILD Living Room Made to Order นะครับคอนเสิร์ตแรกจาก SPICYDISC หลังจากมีการคลายล็อกดาวน์กันที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2563 ในรูปแบบของ New Normal ครับหลังจากที่ปล่อยภาพโปสเตอร์ออกไปก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆที่คิดถึงบรรยากาศของคอนเสิร์ตโดยความพิเศษครั้งนี้จะมีแฟนเพลง 15 คนได้เข้าชมคอนเสิร์ตแบบสดๆกันเลยครับ
โดยความสนุกครับเริ่มต้นขึ้นพร้อมเสียงดนตรีที่ถูกบรรเลงขึ้นกับเพลงกรรมตามสนอง มีหวานเย็นเมื่อสักครู่ได้ฟังกันไปแล้วนะฮะ Love Sick I'm Missing You เป็นออเดิร์ฟแรกก่อนที่จะปล่อยเพลงกันแบบยาวๆ
ครับ
อย่างเช่นเพลงรักเราไม่เท่ากัน ไม่เอาคืนไม่เอาดีต่อใจ Forever Over นอกจากนี้ก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะคุณวินสคริส Animal พี่ชายร่วมค่ายก็มาร่วมแจมด้วยในเพลง Better Day แล้วก็รักลอยลมครับ ซึ่งทั้งสองวงก็ยังได้โชว์เพลงร่วมกันอาทิเช่น I Do Miss You ครึ่งสายตาคำบางคำเช้าที่ดีกว่า ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ก็คือสามารถเล่นตามร้องขอตามสั่งของผู้ชมเนี่ยได้ด้วยครับ อยากฟังเพลงไหนก็โหวตกันเข้ามาส่งเข้ามาปิดท้ายนะครับด้วย Unlovable ซึ่งนอกจากจะมีเพลงเพราะๆได้ฟังกันแล้ว ยังได้รับของที่ระลึกจากสมาชิกทั้ง 6 คนไปอีกด้วยเรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มไปเลย
แต่ต้องเก็บต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่เอ่อล้นใจ รักที่มีเธอมากมายสุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจจะทำให้เธอสนใจเพราะรักที่มีแค่ได้ไป เกินกว่าคำอธิบายใดๆจะทำ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueinsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueinsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ